สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์จะมาแจกแจงตารางการแข่งขันครับ สาวไทยครับในลีกญี่ปุ่นและลีกเกาหลีนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โห ตอนนี้นี่ดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวทั้ง2ลีกนะครับ และมีคู่ที่น่าสนใจนะครับ ทางลีกญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างทีมอารันมาเล่ของยูฟ่าครับจะเจอกับฮิเมจิของบุ๋มบิ๋มนะครับ แล้วคู่ของลีกเกาหลีนะครับต้องบอกว่าดุเดือดมากๆเลยครับเพื่อนๆไฮพาร์ทของโมเมจะเจอกับเลสปาร์คของเมกาวาตีครับโอ้โหบอกได้คำเดียวเลยว่าแมตช์นี้หยุดอาเซียนนะครับวันนี้เกอร์มีตารางการแข่งขันมาบอกเพื่อนๆพร้อมกับ preview เล็กๆก่อนเกมด้วยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเราเริ่มกันที่ลีกญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับก็ต้องบอกว่ามีการแข่งขันกันเนี่ยมากมายหลายคู่เลยทีเดียวนะครับซึ่งโอ๊กก็จะไล่เรียงตามตารางที่โอ๊กขึ้นให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะครับซึ่งก็จะขึ้นควบคู่กับตารางคะแนนเลยครับก็จะได้รู้กันว่าทีมไหนเนี่ยสถานการณ์ตารางคะแนนเป็นอย่างไรนะครับไปเริ่มที่คู่แรกเลยครับนั่นก็คือทางด้านของคาริยะนะครับทีมของเตยนะครับจะลงเล่นเจอกับฮิซามิสึสปริงนะครับโดยคู่นี้นะครับจะลงทำการแข่งขันกันเวลาประมาณนะครับเพื่อนๆ 10:05 น.นะครับคู่นี้ครับมีผลโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าทางฝั่งของคาริยะนะครับก็มีลุ้นพื้นที่อันดับที่8อยู่นะครับส่วนทางด้านของฮิซามิสึสปริงเนี่ยอยู่อันดับที่6ของตารางคะแนนนะครับก็หมายความว่าถ้าคาริยะสามารถเอาชนะฮิซามิสึสปริงได้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะสอดแทรกขึ้นไปในอันดับที่8ได้เหมือนกันนะครับเพื่อจะเข้ารอบต่อไปเพราะฉะนั้นครับเกมวันนี้อุ๊กว่าคาริยะเนี่ยครับคงจะต้องใส่เต็มที่นะครับเพื่อที่จะสามารถเอาชนะฮิซามิสึสปริงได้นะครับผลงานล่าสุดของคาริยะในเกมล่าสุดก็สามารถเอาชนะมาได้ด้วยนะครับจาก5นัดหลังสุดเนี่ยคาริยะเนี่ยชนะไป2แพ้ไป3แต่ว่าเกมล่าสุดสามารถชนะมาได้นะครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองนะครับส่วนในอีกคู่หนึ่งครับอันนี้แข่งขันกันประมาณ 11:05 น.นะครับเดนโซเจอกุนมะอันนี้มองกันตามหน้าเสือนะอกมองว่าทางฝั่งของเดนโซเนี่ยก็น่าที่จะผ่านไปได้แบบไม่ยากเย็นนักนะครับเพราะว่าเดนโซเนี่ยก็อยู่อันดับที่2ของตารางคะแนนส่วนกุนมะเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับเดนโซก็ดูแข็งแกร่งกว่าพอสมควรเนาะ คู่ต่อไปครับฮิตาชิเจอกับไซตามะนะครับ 11:05 น.โดยประมาณเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นคู่ที่สูสีนะโอ๊กมองว่าไซตามะอันดับที่3นะครับฮิตาชิอันดับที่7ก็น่าจะสู้กันได้สนุกแต่โอ๊กมองว่าไซตามะน่าจะดูดีกว่าแต่ก็คงไม่ง่ายครับที่จะมาเก็บฮิตาชิได้นะครับโอ๊กว่าคู่นี้อาจจะมี4เซตขึ้นไปนะส่วนอีกคู่หนึ่งครับ 11:05 น.โดยประมาณนะครับนั่นก็คือโอซาก้าเจอกับคุโรเบะนะครับคุโรเบะเองนะครับก็อยู่อันดับที่11แอบลุ้นเล็กๆเหมือนกันครับในการขึ้นไปอันดับที่8ให้ได้นะครับส่วนโอซาก้าเนี่ยเป็นจ่าฝูงผลงานค่อนข้างที่จะดูดีและโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าโอซาก้าดูดีกว่าแต่โอ๊กมองว่าคุโรเบะอาจจะสอดแทรกแย่งเซตมาได้เหมือนกันนะครับคู่ต่อไปครับแข่งเวลาเที่ยง5นาทีโดยประมาณนะครับ NEC Red Rocket ครับจะเจอกับโอกายาม่านะครับโอ้โหแน่นอนว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะดุเดือดพอสมควรนะครับ NEC ตอนนี้นะครับก็อยู่อันดับ ที่ 5 นะครับเพื่อนๆหมายความว่าถ้าแพ้เนี่ยโอกาสล่วงหล่นลงมาที่ 6 เนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับโอ๊กมองว่าเกมนัดนี้น่าจะจัดหนักจัดเต็มนะครับส่วนทางด้านของโอกายาม่าเนี่ยก็ลุ้นพื้นที่อันดับที่ 8 ได้เหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกและเกมนี้ลุ้นด้วยครับว่าหนูเพียวของเราเนี่ยจะสามารถลงเล่นได้รับโอกาสหรือไม่นะครับซึ่งโอ๊กเชื่อครับว่าจะได้รับโอกาสนะ ครั้งนี้ณวันนี้ครับก็เป็นกำลังใจให้หนูเพียวกันนะครับส่วนคู่นึงครับเที่ยง 5 นาทีโดยประมาณเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นไฮไลท์ของเราเลยนะครับนั่นก็คือคู่อารามาเล่เจอกับฮิเมจิครับก็ฮิเมจิดูดีกว่าต้องพูดกันตามตรงนะครับเพราะว่าด้วยศักยภาพทีมแล้วก็จังหวะวิธีการเล่นเนี่ยฮิเมจิดูลงตัวกว่าแล้วก็เราก็มาลุ้นกันครับว่าทางบุ๋มบิ๋มและยูฟ่าเนี่ยจะได้ลงเล่นหรือไม่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็ได้พักมานะครับแต่โอ๊คเชื่อว่าเกมนี้แหละนะครับบุ๋มบิ๋มกับยูฟ่าก็น่าจะได้ลงเล่นแน่นอนอยู่แล้วในมุมมองของโอ๊คนะครับ คู่ต่อมาครับโทเลเจอกับ PFU ครับเที่ยง 5 นาทีโดยประมาณเช่นเดียวกันครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการแย่งพื้นที่กันโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าทางฝั่ง PFU เนี่ยก็ต้องการพื้นที่อันดับที่ 8 นะครับตอนนี้ PFU ก็เรียกว่าหล่นมาอยู่อันดับที่ 12 แล้วนะครับจำเป็นที่ต้องชนะเพื่อแย่งพื้นที่ให้ได้นะครับนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ PFU ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ถ้าอยากไปต่อในรอบต่อไปนะครับอ้าวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของ SV League ของญี่ปุ่นนะครับก็แข่งขันกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวส่วนดูไปและไป by Oaker ครับจะมาบรรยายสดนะครับในคู่ฮิเมจิเจอกับอารันมาเล่นะก็จะเข้ารายการสักประมาณ 11:40 11:45 แถวๆนี้นะครับอารันมาเล่เจอฮิเมจิเราจะตามคู่นี้เป็นหลักนะครับทีนี้ครับเราไปดูอีกลีกหนึ่งครับนั่นก็คือลีกเกาหลีใต้ครับต้องบอกว่าดุเดือดไม่แพ้กับลีกญี่ปุ่นเลยนะครับวันนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่างเลสปาร์คกับทางด้านของไฮพาร์ทครับต้องบอกว่าเลสปาร์คนะครับตอนนี้ผลงานดีมากๆเลยครับเพื่อนๆ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะมา5นัดติดนะครับจริงๆเนี่ยชนะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆคือตั้งแต่ที่แข่งมานะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเลสปาร์คเนี่ยชนะมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 นัดติดแล้วครับเพื่อนๆโหก็ต้องบอกว่าเลสปาร์คเนี่ยผลงานดูดีเลยทีเดียวแต่จริงๆแล้วไฮพาร์ทเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับเพื่อนๆ5นัดหลังสุดเนี่ยไฮพาร์ทก็ชนะถึง3แพ้แค่2เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นครับโอ๊กมองว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สูสี head to head ที่เจอกันในฤดูกาลนี้ครับต้องยอมรับว่าทางฝั่งของไฮพาร์ทเนี่ยก็เป็นรองเลสปาร์คอยู่นะครับก็พ่ายแพ้กับเลสปาร์คเนี่ย3นัดเลยที่เจอกันนะครับแต่ตอนนี้โอ๊กเชื่อว่าไฮพาร์ทดูลงตัวขึ้นเรื่อยๆครับ3ประสานงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของนิโคโลวาไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคางโซวีและโมเมเนี่ยถือว่าเล่นสอดรับกันได้ดีมีเบยูนากับคิมเซบีนเนี่ยคอยเล่นบอลเร็วด้วยนะครับแต่ทางฝั่งของเลสปาร์คเนี่ยต้องยอมรับว่า มาแบบแข็งแกร่งเลยครับเมกาวาตีเนี่ยตัวทำแต้มแบบว่าดุดันมากๆแล้วก็มีบุกิริสกับพโยซึงจูคอยช่วยด้วยครับโอ๊กเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกครับและเป็นเกมที่ทางฝั่งของอาเซียนเนี่ยจับตามองเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าแฟนอินโดนีเซียเขาก็เชียร์เลสปาร์คนะครับส่วนแฟนชาวไทยเนี่ยเชียร์ไฮพาร์ทแน่นอนนะครับและแน่นอนว่าในเรื่องของตารางคะแนนนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้ ไฮพาร์ทนะครับก็จำเป็นที่จะต้องคว้าแต้มครับเพื่อที่จะไปเข้าใกล้อันดับ3นั่นคือเลสปาร์คให้ได้มากที่สุดส่วนเลสปาร์คครับพวกเขาต้องการแต้มเพื่อที่จะไปบี้ฮุนไดและเป้าหมายของพวกเขาในแฟนอินโดเนี่ยเท่าที่โอ๊กไปดูไปเห็นคอมเมนต์มานะต้องการถึงขึ้นจ่าฝูงเลยเพื่อนๆในอนาคตเนี่ยเขาจะทำให้ได้เพราะฉะนั้นครับทุกแต้มเขาเน้นมากๆครับเพื่อนๆอ้าวก็เดี๋ยวรอดูรอชมกันนะครับก็แข่งขันกันบ่าย2ซึ่งดูไปแล้ว by Oaker เนี่ยจะขึ้นอีกไลฟ์หนึ่งนะครับบรรยายสดก็สักประมาณ บ่ายโมง 40อ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับเพื่อนๆอ้าวก็คงจะเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทั้ง2ลีกที่โอ๊กนำมาพูดแล้วก็พรีวิวก่อนเกมเล็กๆให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันก็แล้วกันนะครับอ้าวก็วันนี้โอ๊กเกอร์ขอตัวลาไปก่อนใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับเราไปร่วมเชียร์กันวันนี้ยาวๆกันไปครับโอ๊กเกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ